แม้แต่มนุษย์ที่ได้ชื่อว่าเลวที่สุด โหดร้ายที่สุด และอำมหิตที่สุด ก็มีก้อนสมองอยู่ใต้หัวกะโหลกไม่ต่างจากเราค่ะ แต่สมองของพวกเขามีลักษณะพิเศษอะไรที่น่าศึกษาและก็น่านำมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจกันบ้าง นี่ก็คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กัน แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เรื่องนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมารณรงค์ให้คนวิ่งไปหอมแก้มฆาตกรโรคจิตนะคะ ปล่อยตัวนักโทษให้เดินเร่ร่อนเต็มบ้านเต็มเมือง ยอมถูกอาชญากรทำร้ายในด้านต่างๆ แต่จุดประสงค์ของการนำเสนอเรื่องราวต่อไปนี้ก็คือ เพื่อให้คุณเกิดความเข้าใจตัวเอง และผู้อื่นอย่างถ่องแท้นะคะ เข้าใจที่มาของปรากฏการณ์ต่างๆในชีวิต แล้วก็มองเห็นความเป็นจริง แทนที่จะมองอาชญากรด้วยสายตาแห่งอวิชชา และความเกลียดชัง ซึ่งรังแต่จะสร้างความทุกข์ให้กับตนเองเพียงฝ่ายเดียวค่ะ ก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของสมองอาชญากรตามแบบของจิมฟาลอฟนะคะ นักประสาทวิทยาชื่อดัง ซึ่งได้แบ่งปัจจัยที่เป็นต้นกำเนิดของอาชญากรไว้ สาม ประการใหญ่ๆ นั่นก็คือ ข้อ หนึ่ง พันธุกรรม ข้อ สอง สมอง และก็ข้อ สาม ประสบการณ์ชีวิตค่ะ อย่างแรกเลยเรื่องของพันธุกรรมนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งได้ค้นพบยีนชนิดหนึ่ง ก็ซึ่งน่าสนใจนะคะ ก็คือว่ายีนตัวนี้เนี่ย มันจะส่งผลให้คนเราชื่นชอบความเสี่ยง ชอบการท้าทาย ชอบการลองของ ชอบตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆด้วยความรุนแรง และก็มีพฤติกรรมก้าวร้าวกว่าคนทั่วไป โดยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนิยมเรียกยีนตัวนี้ว่า The Warrior Gene หรือภาษาไทยนะคะ คือยีนนักรบนั่นเอง แน่นอนค่ะว่าผู้ชายจะมียีนตัวนี้มากกว่าผู้หญิง และโดยเฉลี่ย หนึ่งในหนึ่งร้อย คน จะมียีนนักรบแฝงอยู่ในรหัสพันธุกรรม แต่อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ว่าฆาตกรทุกคนจะมียีนนักรบอยู่ในตัว แต่การที่ใครคนใดคนหนึ่งมียีนตัวนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะต้องเติบโตขึ้นมาเป็นฆาตกร เพราะหากไม่ได้มีอีกสองปัจจัยสำคัญก็คือ สมองที่ผิดปกติ และประสบการณ์ชีวิตที่โหดร้าย เขาก็จะเป็นคนที่โมโหง่ายที่มีความรุนแรงทางความคิดมากกว่าคนอื่นก็เท่านั้นเองนะคะ อย่างที่สองก็คือสมอง เนื่องจากสมองมันเป็นส่วนที่ใช้ในการตัดสินใจ การยับยั้งชั่งใจ การควบคุมอารมณ์ การใช้เหตุใช้ผล และก็การจินตนาการถึงผลกระทบของการกระทำ ซึ่งความสามารถต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่มนุษย์มีมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นทั้งหมดนะคะ งานวิจัยนับชิ้นไม่ถ้วนจากสถาบันทางสมองทั่วโลก พิสูจน์ให้เห็นว่า สมองส่วนหน้าของอาชญากรมีขนาดเล็กกว่าคนทั่วไป และในบางกรณีก็มีการกระทบกระเทือนหรือว่ามีพัฒนาการที่ไม่สมบูรณ์อีกด้วย โดยนักประสาทวิทยาได้พบว่า สมองส่วนที่มีปัญหามากที่สุด ก็คือสมองส่วนหน้าเหนือเบ้าตา ซึ่งมีหน้าที่หลักในการประมวลผลของเหตุการณ์และก็การชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์และก็โทษของการกระทำ คนที่สมองส่วน โอ เอฟ ซี มีประสิทธิภาพต่ำจะยับยั้งชั่งใจไม่เป็น ตัดสินใจบนพื้นฐานของอารมณ์ และก็เลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยคิดถึงความสุขแค่ชั่วครู่ มากกว่าความทุกข์ร้ายแรงที่อาจจะตามมาในระยะยาว หรือพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า คนเหล่านี้ไม่มีสติที่จะมาช่วยในการยับยั้งชั่งใจมากพอนั่นเอง ดังเช่นกรณีของชายใจดีที่ชื่อว่าฟีเนียสเกต ซึ่งเปลี่ยนไปเป็นคนที่มีพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าว พูดจาหยาบคายลามกไม่รู้จักกาลเทศะ ทันทีหลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บอย่างร้ายแรงบริเวณสมองส่วนหน้า ด้วยเหตุที่สมองส่วนหน้ามีความเกี่ยวข้องกับสติมากที่สุดนี่เอง จึงไม่แปลกค่ะ ที่นักจิตวิทยาพบว่าบรรดาโยคี พระจากทิเบต และผู้ที่ฝึกสมาธิมาเป็นเวลานาน จะมีเลือดไปหล่อเลี้ยงสมองส่วนนี้มากกว่าคนปกติ ในทางตรงกันข้ามค่ะ คนที่ติดสารเสพติดทุกชนิด และคนที่ป่วยเป็นโรคจิต จะมีสมองส่วนหน้าขนาดเล็ก และก็มีเลือดที่นำออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงน้อยกว่าคนทั่วไป แต่ข่าวดีก็คือว่า เราทุกคนสามารถฝึกได้ สมองส่วนหน้าของเรามีพลังมากขึ้น และก็มีเส้นประสาทเชื่อมต่อกันอย่างแข็งแกร่งขึ้นได้ ด้วยการฝึกสมาธิและเจริญสตินั่นเอง ดังนั้นถ้าอยากจะมีสมองเหมือนกับอาชญากร คนติดยา และคนโรคจิต ก็ให้หมั่นทำอะไรตามใจตัวเองบ่อยๆ ใช้อารมณ์เยอะๆ ใช้ความคิด แล้วก็ใช้เหตุผลน้อยๆค่ะ แต่ถ้าอยากมีสมองเหมือนกับวิปัสสนาจารย์ที่มีปัญญา และก็มีความสงบสุขในชีวิต ก็ต้องลองฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอนะคะ นอกจากสมองส่วนหน้าเหนือเบ้าตาของอาชญากรจะมีขนาดเล็กแล้วนะคะ สมองอีกส่วนหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่าคนทั่วไป อย่างเช่น ส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลา ซึ่งก็เป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ของอารมณ์ และด้วยเหตุที่สมองส่วนนี้เล็กกว่าปกตินี่เองค่ะ จึงทำให้อาชญากรมีความสามารถในการควบคุม รับรู้ และก็เข้าใจความรู้สึกต่ำกว่าคนทั่วไป บางครั้งเขาจะไม่สามารถเข้าใจคนอื่น และก็ไม่รู้สึกถึงความเดือดร้อนหรือว่าความเจ็บปวดของคนอื่นมากเท่ากับคนปกติ นอกจากนั้นนักจิตวิทยาก็ยังพบว่า เวลาที่อาชญากรกำลังตัดสินใจ สมองส่วนหน้าของเขากับสมองส่วนอะมิกดาลาจะไม่ทำงานสื่อสารกัน ก็จะส่งผลให้หลายครั้ง พวกเขาตัดสินใจโดยใช้อารมณ์เป็นพื้นฐาน โดยที่ไม่คำนึงถึงหลักการเหตุผลหรือว่าศีลธรรม ถึงแม้ว่าอาชญากรทั่วไปจะไม่ใช่นักวางแผนที่เก่งกาจนักก็ตาม แต่หลายคนค่ะ อาจจะไม่ทราบว่าอาชญากรประเภทฆาตกรต่อเนื่อง จะมี ไอ คิว อยู่ในระดับอัจฉริยะเลยทีเดียวนะคะ โดยผลวิจัยระบุว่าพวกเขามี ไอ คิว เฉลี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน่วย ซึ่งสูงกว่าประชากรถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลก ฆาตกรต่อเนื่องนับว่าเป็นกลุ่มอาชญากรที่น่ากลัวที่สุด เพราะพวกเขาหลายคนดูมีเสน่ห์ และก็สามารถเข้าสังคมได้เก่งกว่าคนธรรมดาซะอีก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีความสัมพันธ์หรือว่ามีความรักใคร่ต่อเพื่อนมนุษย์เหมือนอย่างเราทั้งหลายค่ะ แต่ที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขารู้ว่ามันคือวิธีที่จะทำให้เขาได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เขาจึงสามารถสวมบทบาทหนุ่มหรือว่าสาวเจ้าเสน่ห์ได้อย่างแนบเนียน ข้อแตกต่างสุดท้ายระหว่างสมองของอาชญากรกับคนทั่วไปก็คือ ปัจจัยด้านสารเคมีในสมองค่ะ นักประสาทวิทยาพบว่าอาชญากรเกือบทุกคนมีภูมิต้านทานต่อสารแห่งความสงบสุขที่เรียกว่าเซโรโทนินสูงกว่าคนปกติ สาเหตุก็เกิดจากการที่เขาได้รับสารชนิดนี้มากเกินไปตอนที่อยู่ในท้องแม่ จึงทำให้สมองของเขาเติบโตขึ้นมาโดยมีการต่อต้านและก็มีความชินชาต่อสารแห่งความสงบสุขมากกว่าคนปกติ ในเมื่อสมองของพวกเขาไม่สามารถรู้สึกสงบสุขได้ด้วยการอยู่บ้าน นั่งดูละคร หรือว่านอนฟังเพลงเหมือนคนปกติ พวกเขาจึงต้องพยายามหากิจกรรมที่มันดูบ้าบิ่น สุดขั้วแปลกประหลาดและก็เร้าใจ ทำเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสบายใจและพอใจเท่ากับคนปกติ กล่าวได้ว่าระบบในการหาความสุขของพวกเขาผิดเพี้ยนเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เองค่ะ สมองของอาชญากรจึงต้องการสิ่งเร้าที่มีความเข้มข้นสูงกว่าคนทั่วไป เขาจึงจะรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าพึงพอใจเท่ากับคนธรรมดา ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนี้สอดคล้องกับบทสัมภาษณ์ของเหล่าอาชญากรที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า จริงๆแล้วพวกเขารู้ดีว่าอะไรถูกหรือว่าผิด แต่พวกเขาไม่สามารถถอดใจหรือว่ายับยั้งชั่งใจได้เหมือนกับคนอื่น คล้ายกับการที่เราสามารถอั้นปัสสาวะได้เพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่สุดท้ายค่ะก็รู้สึกว่าควบคุมไม่ได้ และต้องการที่จะปล่อยมันออกมาในที่สุด นอกจากนั้นนักวิจัยก็ยังพบว่า สมองของฆาตกรต่อเนื่องมีความผิดปกติที่เห็นได้ชัด แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้สมองของคนคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาอย่างผิดปกติเช่นนั้น คำตอบก็คือ บุหรี่ สุรา ยาเสพติด อุบัติเหตุทางสมอง ภาวะขาดแคลนสารอาหาร และเหตุการณ์ร้ายแรงในวัยเด็กนั่นเอง นักประสาทวิทยาพบว่าเด็กที่เติบโตมาในครรภ์มารดาที่กินเหล้า เติบโตมาโดยขาดสารอาหารที่จำเป็นสำหรับสมอง หรือว่าเติบโตมาท่ามกลางควันบุหรี่ จะมีรูโหว่ในสมองนะคะ จะมีรูโหว่ในสมองขนาดใหญ่กว่าคนปกติ ซึ่งก็จะส่งผลให้พวกเขามีปริมาณเนื้อสมองน้อย และก็มีจำนวนเซลล์ประสาทที่ต่ำกว่าคนปกตินั่นเอง และที่น่าสนใจที่สุดก็คือ องค์การอนามัยโลกพบว่าปริมาณสารเคมีในอาหาร อากาศ และน้ำที่มีตะกั่วเจือปนอยู่ จะแปรผันโดยตรงกับระดับอาชญากรรมทั่วโลก ซึ่งก็หมายความว่า ช่วงไหนที่มีสารตะกั่วเจือปนอยู่ในอาหาร อากาศ และน้ำมาก ช่วงนั้นค่ะ จะมีระดับอาชญากรรมสูงตามมาภายในเวลาอันสั้น เนื่องจากสารตะกั่วจะเข้าไปทำลายเนื้อสมอง และก็ระบบประสาทอย่างร้ายแรง ส่งผลให้สมองส่วนนอกที่เกี่ยวข้องกับสติปัญญา ไม่สามารถรับส่งสัญญาณไประงับความโลภ ความโกรธ ความหลงไว้ได้ทันค่ะ ทำให้หลายคนโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะ ซึ่งมีพัฒนาการทางสมองยังไม่สมบูรณ์ ก่ออาชญากรรมในรูปแบบต่างๆมากมาย ดังนั้นถ้าจะกล่าวให้ถูกต้องค่ะ พฤติกรรมที่สังคมประณามว่าเลวนั้น แท้จริงไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหา แต่มันคือการแสดงออกของปัญหาต่างๆ เพราะต้นเหตุที่แท้จริงอยู่ที่ความผิดปกติบางอย่างภายในสมองและก็จิตใจของคนเหล่านี้ ซึ่งสมควรที่จะได้รับการเยียวยาแก้ไข ดังที่ ดอกเตอร์แดเนียล จี เอเมน ได้ค้นพบจากการสแกนสมองของอาชญากรกว่า ห้าร้อย คนนะคะ ก็เขาบอกว่าพวกเขาล้วนมีแผลสมอง ซึ่งสามารถรักษาเปลี่ยนแปลง และก็แก้ไขได้ด้วยกระบวนการใหม่ที่เรียกว่ากระบวนการยุติธรรมแบบฟื้นฟูนั่นเอง ดอกเตอร์แดเนียล จี เอแมน ได้พบว่าสมองของมนุษย์ทุกคนเป็นอนิจจัง ก็คือมีความยืดหยุ่นสูงเหมือนกับดินน้ำมัน จึงทำให้มันสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลา ซึ่งก็หมายความว่าการที่คนคนหนึ่งทำความเลวในอดีต ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องเป็นคนเลวแบบนั้นไปจนวันตาย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความจริงในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องเตือนสติอย่างดีเลย สำหรับคนทั่วไปที่กำลังใช้ชีวิตอยู่นอกห้องขังด้วยเช่นกัน เพราะมันหมายความว่า หากเราไม่ระมัดระวังความคิด คำพูด และการกระทำของตัวเอง ไม่เลือกสิ่งแวดล้อม ไม่คบกัลยาณมิตรที่ดี และคบแต่คนไม่ดี สมองของเราก็มีโอกาสจะค่อยๆเลวลงได้เช่นกัน ณ ตอนนี้เราก็ได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งจนเข้าใจแล้วนะคะว่า ยีนนักรบ และสมองที่ไม่สมประกอบ เป็นสองปัจจัยสำคัญ ที่อาจจะทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นอาชญากร แต่ก็ยังคงเหลืออีกหนึ่งปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ก็คือประสบการณ์ที่เจ็บปวดในอดีตนั่นเองค่ะ การรวบรวมข้อมูลของนักจิตวิทยาจากฐานข้อมูลขององค์กรระดับโลกอย่าง เอฟ บี ไอ นะคะ ก็ได้พบว่า แม้ว่าอาชญากรและฆาตกรทุกคนจะมีประวัติชีวิตที่แตกต่างกันไปในหลายๆด้าน แต่ในสิ่งหนึ่งที่พวกเขาทุกคนมีเหมือนกันก็คือประสบการณ์ในวัยเด็กที่เจ็บปวดรวดร้าว ซึ่งความเจ็บปวดนั้นอาจจะเกิดได้หลากหลายสาเหตุอย่างเช่น ถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง ถูกพี่เลี้ยงกระทำชำเรา ถูกคนใกล้ชิดข่มขืน ถูกเพื่อนรุมแกล้งอย่างรุนแรง ถูกกระทำอนาจารโดยคนแปลกหน้า นักจิตวิทยาก็ยังได้พบว่ามีช่วงเวลาหนึ่งก่อนวัย สิบสาม ขวบนะคะ ที่สมองของเด็กทุกคนจะซึมซับและก็เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความรัก ความเมตตา ความอบอุ่น ความดีงาม และก็ความไว้เนื้อเชื่อใจ ดังนั้นค่ะ หากบทเรียนสำคัญเหล่านั้นขาดหายไปในช่วงเวลาดังกล่าว เด็กคนนั้นก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น และผู้ใหญ่ที่ต่อต้านสังคม รังเกียจเพื่อนมนุษย์ หันหลังให้กับโลก และก็ขาดศีลธรรมพื้นฐานในจิตใจ ถึงแม้ว่าบางครั้งพวกเขาอาจจะเล่นละครแห่งความดี และก็ใช้เทคนิคต่างๆในการเข้าสังคมได้ แต่ภายใต้จิตใจที่บอบช้ำนั้น ก็ยังคงมีรอยแค้นฝังลึกที่รอการระบายออกในรูปของอาชญากรรม ความรุนแรง และก็การเอาเปรียบคนอื่นค่ะ นอกจากนั้นเด็กน้อยที่ไม่ได้รับความอบอุ่น ไม่ได้รับความเข้าใจ และก็ความปลอดภัยในครอบครัวเพียงพอ มักจะหันเข้าหาสิ่งเสพติดสารพัดชนิดเลย หรือไม่ก็ หันไปพึ่งกลุ่มเพื่อนที่มีพฤติกรรมไม่ดี ซึ่งจะนำพาพวกเขาไปสู่หนทางอันมืดมิดต่อไป อย่างไรก็ตามค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามีคนตั้งมากมายที่มีช่วงเวลาในวัยเด็กที่เจ็บปวดรวดร้าว แต่ทำไมพวกเขายังเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีชีวิตปกติ หรือว่าบางคนก็เป็นคนดีมีเมตตาด้วยซ้ำ คำตอบก็คือเพราะคนเหล่านั้นขาดปัจจัยสำคัญสองประการที่ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ก็คือพันธุกรรมกับสมองที่ผิดปกติ จึงทำให้เขาไม่ได้กลายเป็นอาชญากรเหมือนอย่างบางคน ก็จะเห็นได้ว่าความเจ็บปวดในอดีตมันเป็นเพียงตัวกระตุ้นที่ทำให้ความผิดปกติในตัวของคนคนหนึ่งแสดงออกมาในรูปแบบของอาชญากรรมก็เท่านั้นเองค่ะ แต่มันไม่ใช่องค์ประกอบเดียวที่สามารถสร้างอาชญากรขึ้นมาได้ อย่างไรก็ตามนะคะ วัยเด็กที่อบอุ่นและครอบครัวที่ดีก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่งกว่าสองปัจจัยแรก เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงเกราะป้องกันภัยทางใจสำหรับเด็กคนหนึ่งเท่านั้น แต่ความรักที่แท้จริงยังอาจจะทำให้เด็กที่มีแนวโน้มจะเป็นอาชญากร หันมาใช้พลังความคิดสร้างสรรค์ และความฉลาดในการพัฒนาสังคมอย่างก้าวกระโดดก็เป็นได้ ดังที่ได้นำเสนอไปแล้วนะคะว่าจุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือการสร้างความเข้าใจในกลไกการทำงานของจิตใจมนุษย์ เพื่อให้เราฝึกมองผู้อื่นให้รอบคอบ มองตัวเองให้ลึก และก็พัฒนาปัญญาจนเข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วค่ะ ทุกคนก็ไม่ได้ต่างกันมากนักหรอก และแม้แต่เราเองก็สามารถกลายเป็นอาชญากรได้เช่นกัน จริงๆแล้วคนที่อยู่ในคุกก็เหมือนกับคนที่เป็นโรค พวกเขามีปัญหาทางจิตบางอย่าง และแน่นอนนะคะว่าควรจะต้องถูกกักขังไว้เพื่อไม่ให้สร้างปัญหากับคนอื่นต่อไป อย่างไรก็ตามค่ะ การที่เราด่า สาปแช่ง หรือว่าจงเกลียดจงชังคนเหล่านี้ ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเขาย่ำแย่ลง และก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มโทษที่เขากำลังได้รับเลยแม้แต่น้อยนะคะ ในทางตรงกันข้าม มันกลับทำให้จิตใจของเราตกต่ำลง แถมยังเพิ่มโทษให้กับร่างกายของเราในรูปแบบของสารพิษที่ทำลายสมอง สุขภาพทางกาย และจิตใจอย่างร้ายแรงอีกด้วย ดังนั้นค่ะ หากเรานึกเกลียดชังคนที่กำลังติดคุกอยู่ในกรงเหล็ก ตัวเราเองก็กำลังติดคุกแห่งความพยาบาทที่ทุกข์ทรมานไม่แพ้กัน มีพระอาจารย์คนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ในโลกนี้ไม่มีคนเลว มีแต่คนตัดสินใจที่จะทำความเลว ทั้งสองอย่างนี้ต่างกันตรงที่ คนเลวหมายถึงคนที่ไม่มีอะไรดีอยู่ในตัวเลย และก็ไม่มีวันจะกลายเป็นคนดีได้ ซึ่งการมองโลกแบบนี้นะคะ มันเป็นการมองที่ไม่ตรงตามความเป็นจริง และก็จะส่งผลให้เกิดความทุกข์ ทำให้เกิดความท้อแท้สิ้นหวัง ทั้งผู้ที่ถูกมองและก็ผู้มองเองค่ะ แต่ในทางตรงกันข้าม การที่เข้าใจว่ามีคนที่ตัดสินใจทำความเลว คือการมองเห็นความจริงตามเหตุปัจจัย ว่าคนเรามีหลายด้านหลายมิติ ทุกอย่างมีที่มา มีที่ไป แล้วก็มีเหตุผลของมัน หากเรามีสมอง มีพันธุกรรม และมีอดีตแบบอาชญากร เราก็คงจะมีพฤติกรรมไม่ต่างจากเขาเช่นกัน นอกจากนั้นค่ะ ไม่ว่ามนุษย์คนหนึ่งจะฉลาด จะเก่ง ดี หรือว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม หรือเป็นคนที่มองโลกว่าโหดเหี้ยม อำมหิต อย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หรือว่าชาลแมนสัน ฆาตกรโรคจิตชื่อดังของอเมริกา คนเหล่านี้ค่ะ ล้วนเคยเป็นเด็กที่มีจิตใจใสบริสุทธิ์มาก่อนทั้งนั้น แต่เพราะว่าพันธุกรรม พัฒนาการของสมอง การเลี้ยงดู และก็ประสบการณ์ที่เขาได้รับมา ที่ทำให้เขากลายเป็นคนอย่างที่เรารู้จัก แต่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามความจริงข้อนี้ และก็ตัดสินคนโดยดูจากสิ่งที่เห็นในปัจจุบันเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ขอให้เราใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีเมตตาและก็มีปัญญาอยู่เสมอนะคะ เพราะสุดท้ายเราคงไม่อาจเปลี่ยนคนทุกคนในคุกให้กลายเป็นคนดีของสังคมได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ การนำพาจิตใจของเราออกมาจากคุกของความทุกข์และก็ความเกลียดชัง เพื่อสร้างสังคมที่สงบ สะอาด และก็สว่างรอบๆตัวของเรานั่นเอง